ทุกคนตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงเป็นอีกเมนูเด็ดหนึ่งที่หนูจริงชอบมากเดี๋ยวมาลองกันอร่อยไหมน่า กินน่ะ
Okay, let's go.
แล้วชุดเนี้ยแค่50 บาท เดี๋ยวมาลองชิมกัน ในใครราดกะทิที่ตรงไหนก่อนราดมะม่วงกับที่ข้าวเหนียวเลยพี่จินราดหมดเลยทุกที่จบ 50 บาทอ่ะ น่ากินมาก เอาให้หก แล้วมะม่วงชิ้นใหญ่เกิน อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ